คนเราเกิดมาที่แตกต่าง เป็นเพราะกรรมสรรสร้างอย่าสับสน ไม่ใช่ใครที่ไหนคอยบันดล แต่เป็นกรรมของทุกคนดลบันดาล แต่มีคนส่วนใหญ่เข้าใจผิด ว่าพระพรหมลิขิตชีวิตฉัน จึงรอคอยพระพรหมดลบันดาล ให้ชีวิตของเรานั้นจงโชคดี แล้วชีวิตไม่คิดแสวงหา มัวแต่คอยวาสนามาถึงที่ แล้วชีวิตก็ตกต่ำลงทุกที ไม่เข้าใจว่ากรรมนี้คอยสร้างตน กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตามชาแนลอานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจ ให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง แปดสิ่งที่จะต้องเตรียมให้พร้อม เพื่อรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ท่านผู้ฟังครับ ในชีวิตของคนเรานั้น ไม่ว่าใครก็คงอยากที่จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตกันทั้งนั้น แต่ก่อนที่เราอยากจะได้รับสิ่งที่ดีๆนั้น เราเองก็จะต้องเตรียมตัวเราให้ดีเสียก่อนครับ ก็เพราะไม่มีใครที่เขาอยากจะอยู่ใกล้คนที่ไม่ดีหรอกจริงไหมล่ะครับ ฉะนั้นแล้วเราก็มาเตรียมความพร้อม เพื่อที่จะรับสิ่งที่ดีกันดีกว่า และนี่ก็คือแปดสิ่งที่จะต้องเตรียมให้พร้อม เพื่อที่จะรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ก็มีให้พิจารณาดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง ก็คือจะต้องเตรียมจากอุปนิสัยที่ดี ซึ่งอุปนิสัยที่ไม่ดี มันก็คือตัวบ่อนทำลายความสัมพันธ์ เช่นสัมพันธภาพกับคนรอบข้าง ก็เมื่อสัมพันธภาพถูกทำลาย โอกาสมันก็จะหลุดลอยไปในทันทีครับ ข้อที่สอง เตรียมจากสุขภาพจิตที่ดี และก็แน่นอนครับว่าหากว่าจิตใจดีก็ย่อมมีคุณธรรม คนที่สุขภาพจิตดี ก็ย่อมจะเป็นพลังที่ดึงดูดให้ผู้คนดีๆเขาก็อยากเข้ามาอยู่ใกล้ๆครับ ข้อที่สามเตรียมจากอารมณ์ที่ดี และก็มีคำโบราณที่ได้กล่าวเอาไว้ครับ ว่าเมื่อออกจากบ้านก็ให้ดูฟ้า ทำการค้าให้ดูทำเล ซึ่งฮวงจุ้ยหรือโงเ่เฮงของคนเรามันก็อยู่บนใบหน้าครับ มันอยู่ที่สีหน้า และรูปมันก็เกิดจากจิตครับ ฉะนั้นหากอยากให้สิ่งดีๆเข้ามา ก็ให้เราปรับอารมณ์ของตัวเองให้ดีเสียก่อนครับ รอยยิ้มมันก็นำความสดใสมาสู่ทั้งตัวเราเองและคนรอบข้างครับ ข้อที่สี่เตรียมจากสุขภาพที่ดี และการที่เรามีสุขภาพที่ดี มันก็คือลาภอันประเสริฐอย่างยิ่งครับ ก็เพราะว่าสุขภาพมันก็คือต้นทุนอันมหาศาลของชีวิตครับ ข้อที่ห้าเตรียมจากทัศนคติที่ดี และตัวทัศนคติก็คือตัวตัดสิน เมื่อตัดสินใจในสิ่งใด ก็ย่อมลงแรงทำในสิ่งนั้น และเมื่อเราลงแรงทำมันก็ย่อมจะนำมาซึ่งผลสำเร็จครับ ข้อที่หก เตรียมจากสัมพันธภาพที่ดี และสัมพันธภาพที่ดีมันก็ถูกบ่มเพาะจากจิตใจและคุณธรรมที่ดีครับ การที่เราได้คบหากับใคร ก็จงถือสัจจะความจริงใจเป็นหลักเป็นที่ตั้งครับ ข้อที่เจ็ด เตรียมจากการกระทำที่ดี และการที่เราได้มีโอกาสเกิดเป็นคนได้เกิดมาเป็นมนุษย์อันแสนสุดประเสริฐนี้ สิ่งที่ผู้ประเสริฐพึงที่จะกระทำนั้น ก็คือการสอนตัวเองและผู้อื่นให้ตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดี อยู่กับการทำความดี ตรวจสอบการกระทำของตนเอง ว่าเป็นสัมมาทิฏฐิหรือไม่ ก่อนที่เราจะได้พบเจอกับความโชคดี ก็ต้องย้อนกลับมามองตนเองครับ ว่าเราได้ตระเตรียมตนเองให้มีเงื่อนไขการเป็นที่ชื่นชมของคนรอบข้างแล้วหรือยัง ต้องรู้ในวาสนา รักษาวาสนาของตน และก็จะต้องหมั่นสร้างวาสนาที่ดีเพิ่มเช่นกันครับ ก็ดังคำกล่าวที่ว่า มีสละก็ย่อมมีได้ครับ และก็มาถึงข้อสุดท้าย ข้อที่แปด เตรียมจากคำพูดที่ดี และคำพูดที่ดีเพียงหนึ่งประโยค มันก็อุ่นใจคนฟังได้ไปเป็นปีเลยล่ะครับ คำพูดที่ร้ายเพียงหนึ่งประโยค มันก็สามารถที่จะบาดลึกใจคนฟังได้เป็นปีเช่นกันครับ ก็จึงอยากที่จะขอให้ได้จำเอาไว้ครับ ว่าคำปักปรำ การกล่าวโทษ มันไม่ได้ช่วยแก้ไขปัญหา มันก็รังแต่จะทำให้ปัญหานั้นบานปลาย ก็ดังคำกล่าวที่ว่าโรคเข้าทางปาก เรื่องก็ออกทางปาก ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ โอกาสต่อจากนี้ ผมก็ขอมานำเสนอกันในอีกหัวข้อหนึ่ง ที่ก็เห็นว่าจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่อง โชคลาภไม่บังเกิด ไม่เกิดปาฏิหาริย์ใดๆสำหรับคนที่ไม่มีบุญ ท่านผู้ฟังครับ และเรื่องนี้ก็คือกฎแห่งกรรมที่ยิ่งใหญ่ ก็หากว่าเราไม่เคยที่จะสร้างบุญกุศลเลย ชะไหนเลย บุญที่ไหนมันจะมาส่งผลได้ล่ะครับ ซึ่งมันก็ไม่มีปาฏิหาริย์แห่งบุญแน่นอน ก็ไม่ต้องเป็นอันหวังเลยล่ะครับ ที่เรามักจะเห็นว่าคนที่เขาลำบาก เขามีโชคอย่างฉับพลัน อยู่ๆก็เกิดมีโชคลาภ พลิกชีวิตในเสี้ยววินาที นั่นก็เพราะว่าเขาได้เคยทำของเก่าของเขามาก่อนครับ ซึ่งหากว่าเราท่านทั้งหลาย เชื่อในเรื่องราวของเวรกรรม เชื่อในกฎแห่งกรรม มันก็ไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกใบนี้ครับ มันก็จะต้องมีเหตุที่สนับสนุนกัน มีปัจจัยที่เกื้อหนุนกัน ก็จึงจะเกิดขึ้นทั้งสิ้นครับ ก็เพราะว่ามีสิ่งนั้น ก็จึงมีสิ่งนี้ และก็เพราะไม่มีสิ่งนั้น มันก็จึงไม่เกิดสิ่งนี้ และถ้ายิ่งเป็นคนที่ชอบทำแต่บาปกรรม ก่อแต่กรรมที่ไม่ดี ทั้งที่รู้ตัว ไม่รู้ตัว หรือที่รู้ตัวแต่ก็ปกปิด กรรมนั้นมันก็ยุติธรรมเสมอครับ ก็ไม่มีใครหรอกครับ ที่จะรอดได้แม้แต่คนเดียว ดวงจิตดวงวิญญาณเดียว ก็ไม่อาจที่จะหนีพ้น แต่หากว่าเราลองนึกดูให้ดีแล้ว เราก็เป็นคนที่โชคดีมากแล้วครับ ก็เพราะว่าเราทุกคนก็คงจะต้องเป็นผู้ที่มีบุญ ไม่เช่นนั้นแล้ว ก็คงจะไม่ได้เกิดมาเป็นคนแน่นอนครับ ซึ่งก็เป็นชาติภพที่ดีที่สุดแล้ว ที่แม้แต่เทวดาก็ยังอยากที่จะเกิดมาเป็นคน อยากที่จะมีร่างกาย เราก็อุตส่าห์ได้อัตภาพความเป็นมนุษย์มา มันก็มีเหตุมากมาย ให้เราได้ทำความดีด้วยตนเอง ให้ได้สร้างบุญได้ด้วยตนเอง ให้ได้มีโอกาสที่จะแก้ไขได้ในทุกเรื่อง และโดยเฉพาะคนที่เจออุปสรรคกรรมตลอดเวลา ไม่ว่าจะป้องกันอย่างไรก็เกิด ก็เพราะว่ากรรมนั้น มันก็ยิ่งใหญ่กว่าทุกอำนาจใดในโลกนี้ครับ แรงมนุษย์ไม่มีทางที่จะสู้แรงกรรมได้ หากว่าเราได้รู้แบบนี้แล้ว ก็อยากที่จะให้เราได้สร้างบุญกันเถิดครับ ไม่ว่าจะเป็นบุญเล็กบุญน้อย ค่อยๆเก็บเกี่ยวให้มันมากที่สุดครับ ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ เท่าที่ชีวิตที่น้อยนักนี้จะทำได้ เพราะเมื่อเวลาที่เราลำบาก เมื่อวันที่เราจะต้องเจอกับอุปสรรคกรรม มันก็ไม่แน่ครับว่าเราก็อาจจะรอดได้ จะได้กลับมามีสุข มารุ่งได้ทัน สู้อุปสรรคกรรมก็จะต้องสู้ด้วยบุญเท่านั้นครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้าย ก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำมาให้ท่านผู้ฟัง ให้ได้นำไปฉุกคิดพิจารณาก่อนจากกันไปอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง เก้าคำสอน รับพรจากพระอาจารย์ ท่านผู้ฟังครับ และก็มีพรที่พระท่านได้ให้ไว้ ว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่เราต้องการ สุขกายสบายใจ ทุกอย่างราบรื่น ไม่มีแรงกดดันใดๆ และก็มีพระอาจารย์รูปหนึ่งครับ ซึ่งท่านก็ได้เมตตาได้มอบพรมาให้เก้าข้อ ก็เพื่อที่จะทำให้เรามีโชคในชีวิต และเก้าคำสอนจากพระอาจารย์ ก็มีให้ได้พิจารณากันดังนี้ครับ พรในข้อที่หนึ่ง ของที่สูญเสียไปแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องไปแย่งคืนมา พระอาจารย์ท่านก็ได้เมตตาบอกเอาไว้อย่างนี้ครับ ว่าที่จริงแล้ว สิ่งของที่สูญหายไปนั้น เดิมทีมันก็ไม่ใช่ของของเราตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ก็จึงไม่จำเป็นจะต้องไปอาลัย ยิ่งไปกว่านั้น ก็ไม่จำเป็นจะต้องพยายาม ที่จะไขว่คว้าเอามันกลับคืนมาหรอกครับ สอง หากรู้สึกว่าชีวิตเหนื่อยแล้ว จะผ่อนคลายยังไงดี พระอาจารย์ท่านก็ได้เมตตาบอกเอาไว้ว่า เมื่อชีวิตของเราเริ่มเหนื่อย ในครั้งหนึ่งของชีวิต ก็เพื่อที่จะมีชีวิตอยู่รอด ส่วนในอีกครั้งหนึ่งที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเหนื่อยมากๆนั้น นั่นก็เพราะว่าเราได้ใช้ชีวิต เพื่อความปรารถนาและอยู่กับการเปรียบเทียบครับ สาม เมื่อวานกับวันนี้ เราควรที่จะฉวยโอกาสเวลาไว้อย่างไร พระอาจารย์ก็ได้บอกเอาไว้ว่า อย่าให้อะไรที่มันเกิดขึ้นเมื่อวาน มาส่งผลกระทบต่อวันนี้ของเราครับ สี่ เราควรที่จะปฏิบัติต่อตนเองและผู้อื่นอย่างไร พระอาจารย์ก็ได้บอกเอาไว้ว่า ดีกับตนเองหน่อย ก็เพราะว่าชีวิตบนโลกนี้มันก็สั้นนัก ดีกับคนรอบข้างหน่อย ก็เพราะหากว่ามันมีชาติหน้า เราก็อาจจะไม่ได้พบกันอีกแล้ว ห้า เราควรที่จะมีมารยาทอย่างเป็นธรรมชาติ พระอาจารย์ก็ได้เมตตาบอกเอาไว้ว่า การขอโทษ ขออภัย มันก็เป็นความจริงใจชนิดหนึ่ง มันก็ไม่เป็นอะไร ก็คือลักษณะความประพฤติตัว หากว่าเราให้ความจริงใจ แต่ไม่ได้รับความประพฤติตอบ ก็ถ้าเป็นเช่นนั้น ก็ไม่ต้องเสียใจไปครับ ก็เพราะว่าฝ่ายตรงข้าม เขาก็กำลังแสดงความเขลาและความหยาบคายครับ หก อะไรคือความสุขที่สมดุลกับความเศร้า พระอาจารย์ก็ได้เมตตาบอกเอาไว้ครับ ว่าคนเราก็มีหัวใจดวงเดียว แต่ในหัวใจนั้นก็มีด้วยกันสองห้อง ห้องหนึ่งก็มีความสุขอาศัยอยู่ อีกห้องหนึ่งก็มีความเศร้าอาศัยอยู่ ฉะนั้นในเวลาที่เรามีความสุข ก็จะได้หัวเราะดังเกินไปครับ ก็เพราะจะได้ไม่ไปรบกวนห้องที่มีความเศร้าอาศัยอยู่นั่นเองครับ เจ็ด ทำอย่างไรจึงจะเรียกได้ว่าเป็นคนตรงไปตรงมาและซื่อสัตย์ พระอาจารย์ก็ได้เมตตาบอกเอาไว้ครับ ว่าขอเพียงแค่เท้าของเรายังอยู่บนดิน ก็อย่ามองข้ามความดีของตนเอง ขอเพียงยังมีชีวิตอยู่ ก็อย่าโอ้อวดความดีจนลืมตัวครับ แปด มีคนกล่าวไว้ว่า กาลเวลาจะเป็นตัวทำให้ความรักลดน้อยลง เราคิดอย่างไร พระอาจารย์ก็ได้บอกเอาไว้ว่า ความรักมันก็ทำให้คนลืมเวลา และเวลาเองก็ทำให้คนลืมความรักได้เช่นกันครับ และสุดท้ายข้อที่เก้า หากว่าคนรักกันไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้จะทำอย่างไร พระอาจารย์ก็ได้เมตตาบอกเอาไว้ครับ ว่าหากอยู่ร่วมกันไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่ ก็เพราะว่าชีวิตของคนคนหนึ่งมันก็ไม่ได้ยาวนานมากมายอะไรนัก ก็ขอให้เราได้ฉวยโอกาส ใช้เวลาในแต่ละวันให้ดี ให้มันคุ้มค่าที่สุด ก็เพราะการที่คนคนหนึ่งจะได้พบกับคนที่รักนั้น มันก็ไม่ง่ายเลยครับ สุดท้ายพระอาจารย์ก็ได้ให้คำอวยพรมา ว่าขอให้โชคดี ให้ราบรื่นติดต่อกัน ลาภลอยไหลมาเทมา เรื่องหัวใจก็ให้ราบรื่น ความฝันก็ให้เป็นจริง สิ่งที่คิดก็ให้เป็นจริง ความรักก็ให้ราบรื่นได้พบรักแท้จับมือกันไปจนแก่เฒ่า ทุกอย่างจงได้กลายเป็นมงคล ร้อยพันหมื่นเรื่องก็จงได้ราบรื่น ใครที่ขอพรอะไรก็จงได้รับพรสมความปรารถนา ความฝันจงเป็นจริง ความคิดเป็นจริง มีแต่ฤกษ์งามยามดี มีความสุข และมีสุขภาพที่ดี ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต มีแต่ความชื่นชมยินดีและสันติสุข และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเอง และคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพร ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ